โอเคฮะอยู่กับรายการอิม
หมอ ทอง
ทอโอเคฮะอยู่ใน Minecraft Hardcore เป็น part ที่
สะอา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 
สาม โอเคครับไปเล่นกันเลยนี่เราลงแบบวันต่อวันเนาะ
อืมได้อืม
นะ นี่คือเด็กเออ Channel ฮะ เดี๋ยวมาละซีโพดนี่ฮะเนื้อแกะที่เผาแล้วเหมือนกันยังไม่ทำบันไดเลยอ่ะยังไม่ได้เล่นเลยมิกจ้า
อ่า ไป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 ทำอะไรต่อทำบันไดก่อนดิ
อ่าเป็น บันไดมีไม้ไหม
ไม่เหลือแล้วมั้งเอาเหลือ
เดี๋ยวอยู่เลยอยู่ปึ๊บ เอ้ยเอาไปหมดเลย ปึ๊บใช่ ปึ๊บใช่ไหม ปึ๊บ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  พอแล้วมั้ง
อืม
หกพันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หก
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ้าว
อ้าวแต่ได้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 
แต่แล้วแล้ววันนี้รู้สึกไม่สดชื่นเลย
อ้าวตึงโป๊ะ
ต้องตึงโป๊ะเลยเหรอ
ไม่รู้สิ
ตึงโป๊ะอ่าขึ้นได้แล้วไปไหนต่อดีคุณเหมือนก่อนไหม
หา เอาไม้เออขุดเหมืองก็แล้วกัน
คนเหมือนนะ
เออแล้ว แล้วทำแร่เสร็จยังอ่ะ
เหล็กเรามียัง
ก็ขุดแล้วนี่
เออใช่
ได้แล้วไปเก็บไปเก็บทำหีบกันนี่ อ่าง่าย
อ่า งอ
พีแอคเหล็ก
ปึ๊บอ่าได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บโอเคเนาะ
หีบเล็กก็พอเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเขาว่ากันเรื่องหีบใหญ่
เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ด้วยนะ ประหยัดประหยัด
ประหยัดพื้นที่ไง
เข้าใจว่าพื้นบ้านกลายเป็นอุปกรณ์ไปหมดเลย
โอเคเก็บของได้โอเค
เอาไปเถอะ
ปึ๊บ
บอก
ปึ๊บอ่าเราตรงนี้เราทุกอย่างเราเก็บเหมือนเดิมเนาะ เฮ้ยมีอันนึง
อ่า
ปึ๊บปึ๊บ อ้าว
อ่า ได้รองเท้าไปหาสีมายอมมา
อ้าวไม่ได้ใส่ skin ลืม
เออ
แต่แด่แด่อดเลย
ช่างเหอะทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่า
เอ้ยอย่าลืมนะหนึ่งอุปกรณ์ที่ในการ
อาหารอาหารพอแล้ว
ในเข้าที อาหารอาวุธอุปกรณ์ขุดเหมือง
นี่ไงพอทุกอย่างแล้วมิ
แล้วที่สำคัญก็อาจจะต้องใช้บล็อก building แล้วมาสัก
ไปตอนเจอเลยนะ รู้แล้วลืมอะไร
บล็อก แรก ดาบเหรอ
ดาบเหล็ก
อ้าวแต่ได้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 เสียเวลาเลย
แต่แด ง เอ้า เอ้าแต่แต่ลืมดาบเหล็กเลย ปัง
แอะแห่
แอะแห่ ไม่เหล็กเหล็กใกล้หมดแล้วมิก
ขุดดิ
ไม่มีไม่มีตังค์ขุด
ไม่มีตังค์ขุดอะไรไม่ใช่รัฐบาลไม่มีงบขุดเออ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวหรอก
อ้าวอ่ะคนต่อไปหรือจะลงเหมืองเลยไหม
จะลง dungeon เลยปะล่ะ
มาถึงขนาดนี้แล้วมิ
ระวังหลงทางแล้วกันเอาแค่เนี้ย ปักปักคอไปเป็นเครื่องหมายนะ
โอเค ตามทางนี้ก่อนโอเค
เดี๋ยวก็ กลัวหลงแน่เลย อย่าขุดลึกนะ
โอเค
เดี๋ยวหลง
เนี่ยมีน้ำเลยอุดน้ำด้วย อ่า โอเคแล้วเนาะ
อืมไปขุดขุด
ขุดเลย
ระวังนะอาจจะมีคน อืม เหล็กหล่นไปข้างล่างแล้วนี่
อืมเราก็ตามไปเก็บ ขุดให้หมดก่อนแล้วค่อยลงไปเก็บเนาะ ถ่านเราเอาหมดไหม
เอาให้หมดเลยเสบียง
ไม่ต้องหรอกมั้งถ่านเรามีเยอะแล้ว
เอาด่านปฏิบัติ
ปฏิบัติ มันมุกเก่าแล้วมิ ไม่ตก
เออดีให้เราตายทำไมอะ
ก็จบ
ตายไปละ
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่ ตึงโป๊ะ
เป็นโป๊ะเราใช้ที่ขุดเหล็กเราไม่ได้ไว้
แค่นี้แหละพอแล้ว พอแล้วอืม
พอแล้วเหรอ อ่าอ่าโอเคปึ้ง ปึ้งปึ้ง
อ้าวเหล็กเหล็กยังเหลือ
ปึ้ง ก็มีบอกพอแล้ว
ไม่ใช่ถ่านนะพอแล้วเหล็กอะเอาให้หมด
อ๋อ โอเค
ลอง creeper นะ
โอเค ไม่มีหรอกแถวนี้
แน่ใจนะ
ไม่แน่
ไปเถอะขึ้นแล้ว
ลงข้างล่างต่อไหม
ผมไม่เอาอะ
หมดแล้วใช่ไหม
ลึก
ทอดอ่ะ
เอาเอาเปลี่ยนเมาส์เถอะ
อ้าว เมาส์ โอเคได้แล้ว
อ่า
มาเปลี่ยนดีกว่า โอเคฮะปึ๊บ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 ทางขึ้นอยู่ไหน
นี่ไงทางเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
นี่ใช่ไหมตรงท้อตรงกลางต่อไปมาทางนี้ต่อ
โอ้โห ระวังนะ
โอเค
เดี๋ยวก็เจอหรอกลึกนะไม่ไปอย่าไป
ปู
เฮ้ยลึก เดี๋ยวก็หลงหรอกดิว
ไม่หลงหรอกมีคนอย่างเขาคำว่าหลงไม่เคยเจอ
จริงอะ อะไรนะ
คำว่าหลงไม่เคยมี
ได้ยินว่าสมัยก่อนหลงบ่อยไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ค่อยไปนะทางนู้นเนาะ
เอาน้ำมาผสมกับ
เราพร้อมๆกัน
ลาวาผสม
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
redstone
ทำถังก่อนนะ ขุด redstone มาทำอะไรขุดดิ obsidian ก็ต้องใช้ที่ต้องใช้ pickaxe เพชรก่อน ถ้าขุดรู้ป่ะถ้าขุด obsidian เราได้ยินว่าต้องขุดข้ามคืนเลยนะ
โอเค
อ้าวขุดขุด
redstone มันทำอะไรได้
ระบบไง circuit อะไม่ก็ทำบล็อก redstone เพื่อ
เพื่อ
ย่อขนาดไง
จริงเหรอ
ไม่ใช่ย่อย่อให้ item มันน้อยลงไงจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่
ช่วยเหลือบล็อก redstone อ๋อ
อ้าวไอแต่แดแด
อ้าว
อ้าว
creeper โอ้ยวะทำไมไวจังสามารถจบเลยอะ
อ่าเอา part หน้ามาไปชมหมู่บ้านไหม
เดี๋ยวไปว่ากันโอ้ fail อ่ะมิก
เอาไงอ่ะก็จบเนาะ
ไวจังวะ เอ้ยตอนแรกอาจจะสี่ห้าพันแล้วเนี่ย
แต่ก็จบ เอาไงอ่ะจบรายการเลย
โอ้โหเฮ้ยเขาได้เปล่า
ไม่ได้ต้อง delete world อ่ะ อืมงั้นสำหรับวันนี้ก็
ไปไปเปล่า
เอาทำไงทำไงเอาไงอ่ะหรือจะพาไปชมหมู่บ้านเลย
ใช่มันจบไวว่าสาม part เอง โอเคนะ Hardcore ก็ fail แต่มันต้องมีอะไรมาแก้แค้นแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ